ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้คุณสนธิญาณอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสนธิญาณคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกิติคุณยุคนและท่านผู้ชมครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ชัดเจนนะครับหลังจากที่สำนักข่าวทีนิวเนี่ยฟันธงล่วงหน้ามาเป็นปีครับ
อืม ครับ
ว่าผู้ที่จะว่าชิง นายกรัฐมนตรีเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยคือคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรแน่นอนไม่เป็นอื่นนี่ถือว่าฟันธงล่วงหน้ามาเป็นปีนะ
ครับ ใช่ครับ
การฟันธงล่วงหน้ามาแม้จะมีกระแสข่าวต่างๆโอ้จะเป็นคุณมิ่งขวัญเป็นคนโน้นคนนี้นะฮะ นั่นเป็นตัวหลอกที่คุณทักษิณเดินเกมในแต่ละจังหวะแต่ละจังหวะ แต่เมื่อถึงเวลาจริงนะครับข้อสรุปเนี่ย ก็ต้องลงตัวที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ เหตุผลที่ต้องลงตัว ที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะผมก็อยากจะทบทวนให้ฟังว่าธุรกิจนะครับคุณทักษิณเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ทุกคนรับทราบกันดีว่า ประสบความสำเร็จในทางธุรกิจ แต่แท้จริงนะคุณทักษิณก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ธรรมดาเหมือนคนอื่นๆในโลกนี้แหละครับทำอะไรก็มีล้มเหลวบ้างสำเร็จบ้างว่ากันไปตามเรื่องตามราว
อืม
ธุรกิจคุณทักษิณส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่า
เมื่อจะต้องใช้การค้าการขายกันตามลักษณะปกตินะแต่เนื่องจากเป็นคนมี vision มีวิสัยทัศน์ มองเห็นรู้ว่าอนาคตของธุรกิจมือถือเนี่ย เป็นธุรกิจหลัก ธุรกิจที่จะปักหลักปักฐานได้ก็เป็นผู้ขอสัมปทานโทรศัพท์มือถือจากองค์การโทรศัพท์ แล้วก็เรียกว่าสร้างความร่ำรวยขึ้นจากการจ่ายค่าสัมปทานให้รัฐในอัตราที่น้อยหรือมีการไปแก้ กฎระเบียบเมื่อตอนมีอำนาจอยู่นะครับ จะเป็นประเด็นที่บอกว่าหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นนั่นก็ว่าเป็นประเด็นเรื่องในการคำนวณแต่เรื่องของการแก้ระเบียบกฎเกณฑ์และทำให้ บริษัท เอ เอส รวยขึ้นเนี่ย อันนี้เป็น เรื่องที่คุณทักษิณได้กระทำนะครับ ลำดับความเรื่องนี้มาฟังเนี่ยเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่า ถึงเวลาเนี่ยนะครับในการทำธุรกิจก่อเกี่ยวและดูแลธุรกิจ เอ เอส ซึ่งเป็นธุรกิจสำคัญที่สุดของคุณทักษิณเนี่ยครับในขณะที่ตัวอื่นกระท่อนกระแท่นดาวเทียมไทยคมอะไรก็เปิดมาหลังๆกระท่อนกระแท่นหมดนะ
อืม
มีก็เรียกว่า firm หรือหลัก เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ก็คือ เอ เอส คุณทักษิณส่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้น้องเนี่ยเข้าดูแลนะ เอ เอส เป็นหัวใจนะ
ครับ
เอ เอส เป็นหัวใจ ให้น้อง เข้าดูแล ถามว่าน้องคนที่เข้าดูแลจะต้องเป็นน้องที่ไว้วางใจไหม
ถูกต้องครับ
ไว้วางใจ
อือฮึ
ถามว่าทำไมล่ะคุณเยาวภาไม่ดีตรงไหนก็น้องผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมไม่เอาคุณเยาวภา
อืม
เป็นนักการเมืองทำการเมืองมาก่อน อ๋อ ก็เพราะ มีประเด็นมีปัญหามีคำถามจะเอาคุณยิ่งลักษณ์ไหมไม่ ไม่ไม่ใช่ฮะจะเอาคุณพายัพไหม
อืม
นี่ก็เป็นที่รับรู้กันว่า โอ้ระดับ ความสามารถในขีดในสติปัญญาจะเทียบเท่าคุณทักษิณเนี่ย เป็นไม่มี จังหวะเทคนิคไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณเลือกคุณยิ่งลักษณ์ มาเดินในการเมืองจึงไม่เรื่องจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติเมื่อวัดจากความสามารถพี่น้องคนอื่นๆแล้วก็ดูจากการที่คุณทักษิณเลือกให้ไปคุมธุรกิจอันเป็นหัวใจของตัวเอง
ครับ
เนี่ยภาพจินตนาการออกนะครับว่า เนี่ยเรื่องราวมันก็ต้องลงตัวแบบนี้จากฐานความคิดฐานข้อมูลแบบนี้คุณทักษิณไม่เคยไว้วางใจใคร นอกจากคนที่เป็นญาติพี่น้องยิ่งมาเจอนายกสมัครนะครับเลือกมาแต่ว่าไม่ทำตามคำสั่งคุณทักษิณซึ่งไม่มีใครหรอกครับถ้าเขามาเป็นนายกก็ต้องทำตามคำสั่ง เมื่อคุณทักษิณเป็นนายกเองเพราะก็มีแต่ญาติพี่น้องคุณทักษิณเท่านั้นที่จะเป็นอย่างนั้นได้
อืม
การตัดสินใจเลือกคุณยิ่งลักษณ์เกิดขึ้น นี่พอเลือกคุณยิ่งลักษณ์แล้วเนี่ย คุณทุกคนไปดูบทสัมภาษณ์ โพสต์ทูเดย์เมื่อวานเนี่ยดีๆนะผู้สื่อข่าวถามว่า
ครับ
พร้อมจะกลับมาเป็นนายกไหม
อ่าพร้อมถ้าประชาชนอ่าครับ
ก่อนชีวิต อ่า ชีวิตโอ้ยผ่านมาเยอะ
อืม
จะเป็นระยะสั้นๆเนี่ยแหละ ผมถามว่าเป็นระยะสั้นๆจะมาเป็นตอนไหนเมื่อเขียนบอกมาเป็นระยะสั้นๆเพื่อแก้ปัญหากับประเทศ
อืม
แสดงประเทศมีปัญหาอยู่ใช่ไหมประเทศมีปัญหาคุณยิ่งลักษณ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไปสี่ปี
ครับ
อ่ะปัญหาจะคลี่คลายป่ะ แสดงว่าปัญหาไม่คลี่คลาย
อืม ครับ
อืม
แสดงคุณยิ่งลักษณ์มาก็แก้ปัญหาไม่ได้ ต้องคุณทักษิณเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาได้ ถ้าอย่างนั้นคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ก็เป็นไปเพื่อรอคุณทักษิณนะ เพราะวันนี้นะคุณยิ่งลักษณ์จึงไม่ใช่นายกโนมินี
อืม
แต่เป็นนายกสัตตาทัพเพื่อรอคุณทักษิณมา เพราะเราจะได้เห็น คุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกมาเพื่อที่จะทำเรื่องเดียวสำคัญที่สุดในชีวิตคุณทักษิณ คือการนิรโทษกรรม
อ่าฮะครับ
หน้าที่คุณยิ่งลักษณ์มีเท่านี้ครับ
อืม
ที่จะมาเป็นนายกนะ
อืม แต่ก็ต้อง
ตอนนี้พูดจริงๆว่ากัน
ครับแต่ก็ต้องเกิดขึ้นในในเงื่อนไขที่ว่าพรรคเพื่อไทยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง
ต้องได้เป็นชนะการเลือกตั้งซึ่งจะชนะชนะไม่รู้นะแต่ตอนนี้ข่าวสารเนี่ย
อ่า
คุณทักษิณเราคิดว่าชนะนะครับ
ครับ
ไม่ได้ออกข่าวลวงดูเชื่อจริงๆจังๆออกมาพูดประนีประนอม อ่อนข้อยอมให้คนต่างๆที่เคยแข็งกร้าวไว้เนี่ยเพราะไม่ต้องการจะเป็นปัญหาไงถ้าตัวเองมาเป็นรัฐบาลยัง
ครับ อืม
แข็งขืนขืนขังเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวก็เป็นเรื่องเจอกันอีกกับกองทัพกับผู้ชุมนุมประท้วงต่างๆก็เลยแหมท่าทีลดลาวาศอกมา
ครับ
ที่เราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าพรรคเพื่อไทยชนะและคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นคุณยุคลคุณจิตดีก็คือ จะมีสสคนหนึ่งลาออกในพื้นที่ที่คุณทักษิณจะลงสมัครรับเลือกตั้งได้
อ่าเปิดทางนะฮะ
เปิดทาง
ครับ
ดังนั้นคุณทักษิณก็ต้องเข้ามาเป็นสส
อืม
อืม
เพราะการจะเป็นนายกได้ต้องเป็นสสก่อนนะฮะ กฎหมายเขียนไว้แบบนั้น
ค่ะ
ครับ
เมื่อเป็นแบบนั้นปั๊บต่อมาคุณยิ่งลักษณ์ก็จะลาออก เพราะตอนนี้เราชัดเจนนะประชาชนคนไทยเนี่ยว่าเลือกคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ก็เพื่อเป็นนายกขัดตาทัพ
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถูกแล้วเลยครับไม่ต้องมาแสดงวิสัยของวิสัยทัศน์ไม่ต้องแสดงอะไรคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกให้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
มาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็เพื่อจะนำพาคุณทักษิณกลับบ้าน
อ่า
อืม
ครับ
ไม่มีความเห็นจะเป็นอย่างอื่นไม่มีไม่ต้องมาท้าดีเบตไม่ต้องมาอะไรแบบนี้ไม่มีแล้วเป็นเสร็จก็จะให้คุณทักษิณ มา เป็นต่อในทันทีทันใด
ครับ
หลังจากนี้โทษกรรมเสร็จ ผมว่าถ้าให้ชัดเจนเลยแบบนี้นะครับชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะพอ
อืม
ตั้งหลักชัดเจนได้ว่าเลือกไปเที่ยวนี้เพื่อที่จะให้ไปเกิดผลดังที่ว่านี่นะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับ
จริงๆวันนี้วัน
ครับ
ไม่อยากจะเรียนสุดท้ายวันนี้วันวิสาขบูชานะครับ
อ่าฮะอ่า
ค่ะ
ครับ
วันพระใหญ่ก็เชิญชวนชาวพุทธทั้งหลายนะครับไปร่วมกันทำบุญ ทำกุศลนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของท่านทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็คุณสนธิญาณขีดเส้นเอาไว้เลยนะฮะว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คือความจริงเนี่ยต้องให้เครดิตคุณสนธิญาณนี่ไม่ใช่
อืม ค่ะ
พูด ยกยอปอปั้นอะไรนี่นะฮะถ้าคุณผู้ชมไปดูเทปเก่าๆรายการเก่าๆของทีนิวคุณจะคุณผู้ชมจะรับรู้ว่าคุณสนธิญาณเนี่ยพูดมาเป็นปีสองปีแล้ว
ใช่ค่ะได้วิเคราะห์เอาไว้แล้ว
ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นแคนดิเดตนายกที่พันตำรวจโททักษิณเลือกแล้วก็เป็นจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้คุณคุณสนธิญาณเนี่ยขีดเส้นไว้เลยนะฮะว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเป็นแป๊บหนึ่งพอคุณทักษิณพอแก้ปัญหาเสร็จปุ๊บคุณทักษิณกลับประเทศได้คุณทักษิณก็จะไปลงสมัครเลือกตั้งในพื้นที่ที่มีสสเพื่อไทยลาออกให้ให้มีการเลือกตั้งใหม่คุณทักษิณมาเป็นปุ๊บคุณทักษิณก็จะมาเป็นนายกปุ๊บนี่นะฮะมันเป็นเส้นทางแบบนี้ลองดูนะครับว่าจะใช่แบบนี้
อืม ตามกันแล้วค่ะ
หรือไม่ อย่างไรนะครับทั้งหมดนี้ก็คือทีนิวเปิดประเด็นร้อนนะครับประจำวันพระใหญ่วันวิสาขบูชานะครับที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับลาแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ